Into the box it goes.
โอ้โห
And a goal!
ตรงเป็นตุง
Now they have their opener, and now they can celebrate.
ตรงเป็นตุง สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับ My Career Mode กับชายที่ชื่อว่า เหมียวแลบลิ้น เอาละครับ มาเราได้เวลาในการลุยต่อแล้วมา ก่อนอื่นเราต้องอัพพลังก่อน เราอัพอะไรน่ะหรอ ฝีมือการเซฟไม่อัพครับ เราอัพจบสกอร์ สกอร์นี่ จบสกอร์ครับ แล้วก็long shot penalty แล้วก็ฟรีคิก มา บอกไปเลยครับว่า นี่คือนักเตะที่ทุกคนจะต้องการนะครับ นี่ขนาดแมนซิตี้เนี่ยอย่างที่เขาเสนอมาให้เลย เออ ใช่ไหมเนี่ยผมจะไม่ไปไหนครับ ผมจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับ เพราะว่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยไม่น่าต้องการผมนะ ผมว่าเทนฮากเนี่ยต้องการมากเลยทีเดียวนี่ไอ้เด็กเมาส์แม่งอีกอะเทนฮากนะครับ เป็นคนที่ชื่นชอบผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีมาก ดังนั้นผมจะกลายเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้เก่งที่สุดในโลกแทนที่ของอันเดรเดโอนาน่า มาลุยกันดีกว่าครับแลบลิ้นนะครับแล้วครับ match day นะแลบลิ้นกำลังจะลงเป็นตัวสำรองนะครับแทนที่ของอันเดรโอนาน่านะตอนนี้นะครับเหมียวแลบลิ้นได้ทำการเตรียมตัวมาแล้วนะครับ ก็คือเขาตั้งหมายแล้วว่าจะเล่นบอลแบบเหมือนกองกลางตัวรับเขาสัญญากับตัวเองไว้แล้ว
So deciding to make a personnel change at this juncture.
เหมียวแลบลิ้นนะครับลงมาแทนอันเดรโอนาน่าที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับ ที่ส้นตีนเตะบอลจนแรงทุยเตะบอลแรงเกินจนเจ็บนะครับ อะไรอะอะไรดี นี่ 2.75 เลยเราลงมาแล้วนี่หว่าเห็นไหมอุ้ยลงมาก็สร้างภาระให้เลยเหรอ
Into the box it goes.
โอ้โห
And a goal!
ตรงเป็นตุง
Now they have their opener, and now they can celebrate.
ตรงเป็นตุง นี่นะครับ ลงมาไม่ทันไรก็เรียบร้อยเลย โดนยิงเลยโอ้โอนาน่ายังเก่ง กว่าเลยอะ
Well, here's the replay, and it all starts off with that cross into the box, just begging for a teammate to get on the end of it.
ดูครับ replay ฮะ ยกมา สวยงามครับ บอลลอยมา
And it ends up with a fairly simple finish.
เทคตัว คนเดียวมง
Certainly not much the goalkeeper can do about that.
ลูกตรงทำเป็นพุ่งครับ <laughs> โอ้โหมง พุ่งไม่ทันนะโอ้โหแลบลิ้นนะ
Well, he's got to make some changes now just to get his side back in this game.
เทนฮากด่าเลยครับ มึงทำ อะไรของมึงเนี่ย โดนยิงเลยครับนี่ครับโฉมหน้าอะไรเนี่ย มาตัดไวโน่มาตัดไวโน่ฮะส่ง มา
Shake up United. Can they find a response now?
ส่งมา จัดระเบียบแนวรับก่อน สวย
Lisandro Martinez.
อ้าวอะไรเนี่ย
Well, there's been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
มันสร้างภาระให้อีกแล้วเหรอ
It's finally been confirmed, Stuart.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรกูดุนซี่เหรอ
Well, he's a great talent. Hopefully this move will see him play at his best week in, week out.
เออ สวย บันไลแล้ว ไง
It's a really good move for everybody.
ตรงมา
And a very good challenge.
หลังก่อนหลังก่อนหลังได้หลังได้หลังได้
Lisandro Martinez.
สวย อ้าวไม่ทันชมเลยมันโดนซะแล้ว ไม่อย่า
Zaccagni.
หลังได้หลังได้หลังได้คืนหลังได้ คืนหลังได้
Diogo Dalot.
เปิด หวดยาวไปเลย แม่นด้วยนะโอ้โหนี่แหละฮะอ้าว
Well, Manchester United unable to retain possession.
อะไร เนี่ย โอ้โหเล่นบอลสุดยอดโอ้ยลูกนี้ทำกันสวยมาก เอาหมัดเดียโร กานาโช
This could square the game.
สวย โอ้ย
Oh, great defending.
มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว
He continues his run.
มาแล้ว
Immobile.
ยิงมาเลยยิงมาเลยแน่จริงก็ยิงมาดิ
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ส่งหลัง ได้ส่งหลังได้ไม่ส่งมาเลยวะ เฮ้ยเราเป็นกัปตันทีมมันอะไม่ได้เป็นเหรอ มันมาแล้ว
In position. Real defensive resilience. Patrick.
เฮ้ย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 แพทริกแพทริก
Guendouzi.
เอ๊ะเอ๊ะก็ดูสิเอ้ยแพทริกมายังไงยังไงอ้าวอ้าวยังไงอ้าวส่งคืนหลังโอ้
Cassani.
ยังไง ยังไงยังไงยัง
Still ahead by a goal and moving the ball with purpose.
ไงยังไง โดนแย่งได้ กาเซอะไรอ่ะ นาโช นาโชเอ๋ย นาโชคืนหลังคืนหลัง คืนหลังได้หลังเอ้า
And the keeper with the ball.
เบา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 
Keeper under the cosh.
หลบปุ๊บแล้วนี่มาดิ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  นี่โชว์สเต็ปหลบ ครับ
Now we're inside the final 10 minutes in this one.
นี่เอ้า อุ้ย เสียบแม่ง
Ciro Immobile. Well, they're moving it around with real purpose here.
อะไรวะ มันทำไมมันกระตุกตุกแปลกๆอะ
Oh, he's gone for goal.
ไปเหี้ย
Oh, my goodness, what a strike!
เรียบร้อยฮะ
From so far out,
เฮ้อ โดนอีกแล้ว
absolutely sensational!
อิมโบบิเล่
Unstoppable!
ยิบแม่งไม่ดู เอามาบัด พี่
We're back underway with the lead standing at 2-0.
มาอีกแล้ว มันมาไม่หยุดเลย ยืนนิ่งยืนมองบอลดีกว่าดู
Guendouzi. Zaccagni. Immobile.
มาอีกแล้ววะ
Well, good run this.
แบบตัว ว่างไม่ยิงวะ
Now, what can he do with it? But a good piece of defending to bring it to an end.
หาช่องดิ
And the keeper can't be too particular.
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว นี่มีตอกส้นด้วย
Well, not far away from full time.
อ้าว โดนแย่ง
Can he finish this?
ไม่อยาก
Oh, a goal! They've taken full advantage of a dreadful mistake by the goalkeeper.
อะไรเนี่ย โดนอีกแล้ว เก็บเลยไม่ดูอ่ะดูไม่ดีใจแล้วมันรู้สึก เจ้า
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
3-0 ส่งมา ส่งมาโอ้โหเพื่อนอนาถจนไม่ส่งให้ตูแล้วเนี่ย
Well, it comes down to the final 5 minutes.
ส่งมาดิโอ้โหไม่ส่งมาเลยอ่ะดูมันเลี้ยงดูมันอ้าวดูเลี้ยงจนเสียบอล
And a fine tackle. Well, full marks for getting past him. Cutting infield here. And let's give credit to the defending.
สวย เฮ้ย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  หลังได้ตรงหลังได้สวยลิซันโด
Lisandro Martinez.
นี่เอาบอลหลบมาได้สวย เฮกันทั้งสนามครับ
And pressure on the keeper.
ให้กับลิซันโดโอ้โห killer pass โคตรจะคมครับลูกนี้
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still.
กานาโช สวย เปิดมา
Reguilon. A deft clearance.
โอ้อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันยิงไกลอีกถอยก่อน
Not a huge chunk of added time, 1 minute.
หลอกให้มันยิงไกลจะได้ super save แบบสวยงาม
Well, maybe a good position from which to counter.
ยิงเลยยิงเลย
Immobile. Firing it towards goal.
นี่ super save
By the keeper.
นี่
And there's the final whistle.
เซฟ
The grim news from the Manchester United point of view is that United haven't picked up anything from this game.
โคตร super save นะ ฮะ เละเลยตู่
You're absolutely right, Derek. While the result is poor, the display was even worse.
คลิปมาไม่ดูไม่ดูไม่ดู
They never got to grips with the
ไปยินเดียคุณร้องไห้คุณยังไม่ลงสักแมตช์ในเกมเลย แต่แลบลิ้นเนี่ยเล่นกาคลิปหายยังได้ลง แมนยูไนเต็ด ทีมผู้มีผู้รักษาประตูกากอยู่2ตัว <laughs> เออว่ะได้ว่ะ Low match performance ไม่นะ เขาโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วนะเนี่ยเขาเมื่อกี้คือฟอร์มที่ดีที่สุดของเขาแล้วนะ จริง ก่อนอื่นเราต้อง เฮ้ยเราต้องไปปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ของแลบลิ้นว่ะ แลบลิ้นรู้สึกมันไม่หล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวว่ะโหภาพโหลดช้าเหลือเกิน หนวดเฟิร์มไหมต้องหนวด นี่แหละ รูปลักษณ์ใหม่กับความทรงจำใหม่